ลุงชื่นเริ่มให้อาหาร ลุงชื่น ผู้มีจิตใจดีงาม เริ่มนำเมล็ดพืชมาโปรยที่หน้าบ้านของตนทุกเช้า เพื่อเลี้ยงดูนกพิราบที่หิวโหย นกพิราบมารวมตัว ในไม่ช้า นกพิราบนับสิบนับร้อยก็รู้เวลานัดหมาย และบินมารวมตัวกันเป็นฝูงใหญ่ทุกวัน เสียงอึกทึก เสียงนกร้องและเสียงตบปีกดังสนั่นตั้งแต่เช้าตรู่ สร้างความรำคาญให้กับเพื่อนบ้านที่ต้องการความสงบ ของแถมที่ไม่พึงประสงค์ มูลนกพิราบ เริ่มเกลื่อนกลาดไปทั่วหลังคา หน้าต่าง และรถยนต์ของเพื่อนบ้าน ลุงชื่นปฏิเสธอย่างอ่อนโยน ลุงชื่นยิ้มอย่างอ่อนโยน และตอบว่า ฉันสงสารพวกมันนะ ป้านวล ถ้าฉันไม่ให้ พวกมันจะไปหากินที่ไหนได้เล่า ความสกปรกทวีคูณ แม้จะถูกเตือนแล้ว ลุงชื่นก็ยังคงให้อาหารเท่าเดิม ทำให้บ้านของป้านวลและเพื่อนบ้านคนอื่นๆ สกปรกขึ้นเรื่อยๆ จนกลิ่นเหม็นโชยมา เพื่อนบ้านปรึกษาหารือ เพื่อนบ้านหลายหลังคา เรือนประชุมลับ เพื่อหาทางแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน ที่เกิดจากความเมตตาที่ไม่ถูกที่ของลุงชื่น การเผชิญหน้าครั้งที่สอง กลุ่มเพื่อนบ้านเข้าไปขอร้องลุงชื่นอีกครั้ง โดยอธิบายถึงความเสี่ยงด้านสุขอนามัยจากเชื้อโรค ลุงชื่นยังคงยึดมั่น ลุงชื่นยืนยันในความตั้งใจที่ดีของตนเอง โดยเชื่อว่าการกระทำของตนคือ อ่ะ บุญ และเพื่อนบ้านควรจะทำความสะอาดเอง การหามาตรการอื่น เมื่อการเจรจาไม่เป็นผล เพื่อนบ้านจึงตัดสินใจติดตั้งตาข่ายกันนก และอุปกรณ์ไล่นกบริเวณบ้านของตนเอง นกพิราบสับสน นกพิราบที่บินมาตามเวลาปกติ พบว่าไม่มีพื้นที่ให้เกาะและไม่มีอาหารให้กินเหมือนเคย นกหลายตัวจึงเริ่มย้ายไปหาแหล่งอาหารใหม่ ฝูงนกที่ลดลง จำนวนนกพิราบที่มาหน้าบ้าน ลุงชื่นลดลงอย่างเห็นได้ชัด เพราะพวกมันไปรบกวนบ้านที่ง่ายกว่า ลุงชื่นรู้สึกผิดหวัง ลุงชื่นรู้สึกเศร้าและผิดหวังที่ เพื่อนรักของเขาหนีหายไป โดยไม่ได้เข้าใจเลยว่าต้นเหตุคือการที่เขาไม่สนใจผลกระทบต่อผู้อื่น ความสงบกลับคืนมา ความสงบและความสะอาดกลับคืนมาสู่บ้านของเพื่อนบ้าน แต่ลุงชื่นยังคงบ่นถึงความเหงาที่นกทิ้งเขาไป